สวัสดีครับ ลูกค้า FC ทุกท่านจากคลิป P PROTIRE ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับ จาก Suzuki Swift ครับผม ลูกค้านำรถเข้ามาตรวจเช็คช่วงล่าง ผมเหลือบไปเห็นไมล์นะครับ ก็เลยถามลูกค้าว่าเคยเปลี่ยนโช้คบ้างหรือเปล่า ลูกค้าบอกจำไม่ได้ ผมเหลือบเห็นไมล์เสร็จปุ๊บตกใจครับ รถวิ่งมา 190,000 โล พังแน่นอนครับ นี่ผมก็เลยนำเสนอโช้ค Tokico ให้นะครับ พร้อมยางเบ้าโช้คบนนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับ รับรองเสียแน่นอน ตอนนี้ช่างกำลังทำการรื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับ ผมถอดมาให้ดูแล้ว ตัวนี้คือของเก่านะครับ ตัวนี้คือของใหม่ ผมกดไปแล้ว โช้คไม่เด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ นิ่งสนิทเลย เดี๋ยวผมกดดูของใหม่ให้ดูนะครับ นี่คือของใหม่ ผมกด ปื๊ด ใช้แรงนะฮะปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะเด้งขึ้นมาเลย สังเกตง่ายๆ นี่คือของเก่า นะฮะ มันตายหมดเลย ไม่เด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ นี่คือของใหม่ นะนี่ยางเบ้าโช้คก็สึกหมดละ เบ้าโช้คบน นี่คือของใหม่ครับ นะฮะ ความแตกต่างกันนะครับ ตอนนี้รื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำการประกอบ ผมจะรีวิวให้อีกทีหนึ่งพร้อมตั้งศูนย์นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ ลูกค้าแฟนเพจนี่ครับผม ลูกค้า FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ประกอบโช้คหน้าอยู่ครับผม นี่ครับใหม่ๆเลย เห็นไหมครับ โช้คหน้า เรียบร้อย โช้คหลังก็ใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวทำการตั้งศูนย์อีกทีครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ทำการตั้งศูนย์อยู่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูโช้คหลังนะครับ นี่ครับ Tokico นะครับผม หน้าหลังเลยนะครับผม สินค้าเรามีรับประกันให้1 ปีนะครับ รั่วมาผมทำการเปลี่ยนให้เลยนะครับ ลูกค้า FC ท่านใดนะครับ สามารถนำรถเข้าของท่านเข้ามาตรวจเช็คช่วงล่างได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เราจะประเมินราคาสินค้าให้ท่านก่อนนะครับ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กับ Suzuki Swift โช้คหน้าหลัง Tokico นะครับผม เสร็จเรียบร้อย ออกไปลองแล้วเหมือนได้รถใหม่เลยครับช่วงล่าง นี่ครับ ลูกค้าแฟนเพจทุกท่านสามารถนำรถเข้ามาตรวจเช็คช่วงล่างได้นะครับฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น บริการฟรีครับผม นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ